สวัสดีค่ะ เขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาจ้ามื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดเก่าจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ตะกร้าเห็ด ตะกร้าเห็ดจ้ะ มื้อนี้ตะกร้าน่ารักน่ารัก <laughs> ไปกันเลยจ้า
ย่างต่อจ้ะพี่น้องหลายหลายจ้ะ
บ้านงามค่ะ งามคือเก่าจ้ะพี่น้อง
อย่าให้มันเขาไหมด้วยลูก บอกไว้เด้อ โอ้ยพวกนี้เขาร้ายนี่เขาไม่ปันเอา ไม่ปันใส่เอา อืม หาดอกเขามันก็ไปปันเอาเด้อบึงเอ้ย
จ้า
ไปไปอืมอืมปัน บ่ปันก็โยนไปใส่โดด ใช่
ตั้งแต่เขามาลืมถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ เพิ่งนึกได้สิเต็มตาแล้วจ้ะค่อยมาถ่ายทีหลังนะจ๊ะเนาะ หลายคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าเต็มดงคือเก่าจ้า
โอ้ย
ใส่ถุงมือก็ถอดถุงมือเลย โทรหาคุณเด
โอ้ตายตาย
บอกว่าเขาแล้วแล้ว
ยมนี่ฮักก็เมื่อแล้ว ยมนี่ก็เมื่อ
เดี๋ยวเอาส่งวิดีโอไปได้เลย
แล้วนี่เราอยู่แถวนี่จ้ะเราบ่ได้ไปเอารถเด้ จ้ะ
ไปเอารถ
บ่ได้ไป แล้วอันนี้เราโทรมาบอกว่าบ่ได้ไป มันสิโดนนั่นแหนะ นี่จ้ะ ร้านเต็มดง
นี่แหละเขาบ่ไปหรอกโอ้โหเขาเป็นคน
ป้าดได้หลายปันน่ะมาเอื้อย
ว้าย
สองถุงบ่แม่นว่าจะหน่อยเก็บแล้วก็
เก็บคนเดียวบัดนี้
บายมาเก็บอีก ฝนตกหึมๆสองคนนี้
อันมือแรกน่ะอันเพราะว่ามันก็พี่ดาวนี่สามเทื่อเด้
งามงามปานดอกไม้พี่น้องจ๋าเหลืองอร่ามเลยจ้ะงามคักงามแน่จ้ะ
เอื้อยเก็บบัดนี้เอื้อยจ้ะ
อ่ะได้เราบอกเพื่อน
เก็บเลยค่ะเจ็บ
มาทายเอาดอกใหญ่ๆน้องลานี่มาสู้มาดอกใหญ่ๆว่าจะถึงแรกเดือยหลายแต่ว่าขังสองขังสามมันเนี่ย
เออ
ปี
ปีแรก
เออปีแรกก็ว่าขังหนึ่งขังสองขังสาม
<laughs> มีหอดเห็ดแดงจ้ะพี่น้องนะ โอ้ ตะกร้าเป็นตะหักตะหักจ้ะเต็มตะกร้าคือเก่าพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะเก็บเห็ดอเมริกาเก็บเห็ดต่างแดนจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูนะคะเนาะ ย่างเลยจ้ะเดี๋ยวตามไป
อย่าลืมกระเป๋าเด้อ
จ้า
ได้หลายก็บอกว่าได้ เพราะว่าบอกว่าในสองผัวเมียเพิ่นได้สองกระเป๋าสองคนเนาะ
โอเก็บเห็ดแล้วสิมาเก็บผักอีตู่จ้ะผักอีตู่บ้านพี่แสงเนาะจ้ะ สวนเพิ่นงามงามพี่น้องจ้ะตะไคร้ ผักอีตู่งามงาม เก็บไปใส่แกงเห็ดจ้ะ สวนผักบ้านพี่แสงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อุ้ยหอมค่ะ งามผักพี่น้องจ้ะ มาเก็บสวนผักบ้านพี่แสงเนาะค่ะเนาะ สวนผักเพิ่นงามงามจ้ะ สวนบ้านเจ้าของบ่งามจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดแล้วก็มาแวะเก็บผักไปใส่แกงเห็ดเนาะจ้ะ ผักอีตู่ ผักใบแมงลักป่าน ตะกร้าตะกร้าใส่ผักก็งามงาม <laughs> ข้าวเดียวใบสองแล้ว
อืม
วิสิบ่ได้กินข้าวนำเด้อ
อืม
ด้วยสิได้ ไปเอารถแล้วก็สิ พาปู่ไปเล่นเทนนิสอีก
โอ้
นัดอันนี้ไว้นะนัดหมู่ปู่ไว้
จ้าโอ้อันนั้นบอกโอ้ปูเราไปเล่นเทนนิส
จ้าพาเราออกเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องจ้า มารอบสามพี่น้องเดี๋ยวไลฟ์คือเก้าจ้าขอยเมื่อย <laughs> เมื่อยจ้า นี่ค่ะ ตะกาตาฮักตาฮัก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันจ้ารอบสามเท่าไหร่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาด้วยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า